เฮ้ย เฮือนอยู่ตีนภูนี่ ค่ำมาแล้วเย็นซวยๆ เนาะ พู้น เสียงนกกระโดกฮ้องอยู่เทิงภูพู้น โอ้ย ได้ยินแล้วก็คิดพ้อสมัยแต่กี้ไปนั่งห้างถ่ายิงหมูยิงเก้ง
เจ้ามานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่เฒ่า บ่เข้าไปนอนบ่
โอ้ย นั่งฟังนั่งเบิ่งบรรยากาศไปจั่งซั้นละ นางหวานไปไสซั้นยายกอง
ไปลงวัดว่าซั่น
ห่วย ไปกับไผล่ะ
ไปกับหมอเจตตั๊ว
โอ้ยเนาะ ใหญ่เป็นสาวแล้วยังแล่นนำก้นอ้ายบ่เซาเนาะ
เออ ก็อย่าเขาละ
เขาสิพากันกลับมาเดิกปานใดล่ะบัดนี้
จักหน่อยเขาก็มาดอก ก็ให้เขาไปเลาะแหน่แหม
เออ เอาซั้น
พ่อเสี่ยวลาวว่าจั่งใดแหน่ล่ะ
เออ บ่มีปัญหาหยังดอก
คือพากันเว้าโดนแท้
โอ้ย เว้าแต่เรื่องเก่าๆ หั่นล่ะ เว้าเรื่องสมัยยามเป็นหนุ่ม ตั้งแต่สมัยไปจีบแม่บักเจดพู้น ยังจำได้เสยอยู่
เออ เว้าแล้วลาวก็จั่งแม่นจากไปไวเนาะ แม่ไหมก็ได้ คึดฮอดลาวอยู่ ซุมเจ้าก็จั่งแม่นคุยกันปานผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ย อายุหลายแล้วก็จั่งซี้ล่ะแม่กองเอ้ย เว้าหยังขึ้นมาก็ตะกี้จั่งซั้น แต่ก่อนจั่งซี้ โอ้ย คิดย้อนกลับไปนี่ก็คักเติบอยู่เด้ ข้อยกับเสี่ยวก็ได้ สมัยไปเลาะขายของนำบ้านดำบ้านดีนำกันหั้น ผู้สาวนี่มีซุบ้านเอาโลด
พู้น
มาจีบแม่บักเจดอยู่บ้านดอนหวายนี่ก็ข้อยเด้พามา
จั่งแม่นเพิ่นคักเนาะ
เออ สุดท้ายก็มาคาปองงองกับสาวกองแก้วบ้านนาโนน ลูกสาวเจ๊กต้วน ช่างเฮ็ดโรงสีนี่ล่ะ
เฮ้ย
เจ้าจื่อได้บ่เฒ่า ตอนข้อยไปจีบเจ้าใหม่ๆ หั่น ชวนหมู่ย่างข้ามบ้านไปเล่นนำเจ้า ตั้งแต่บ้านโคกสีไปบ้านนาโนน ไกลคือหยังนี่ หมู่จ่อมบ่ซั้น ข้อยได้เสียเหล้าทอมื้อละไห เสียไก่มื้อละโต จ้างหมู่ไปนำหั่น
เอ้า เกวียนก็มีคือบ่ขี่ซั้น
ย้านพ่อเฒ่าได้ยินเสียงของวัวละสิออกมาไล่เนาะ ตอนนั้นลาวซังข้อยคือหยังนี่ตั๋ว
กะจักพากันย่างมาหยังดอกคันว่าไกล
เอ้า กะใจมันฮักเนาะ
เฮ้ย
เจ้าเชื่อบ่ ข้อยย่างข้ามบ้านจากโคกสีไปนาโนนหั่น บ่เคยเมื่อยจักเทื่อเลยเด้ มีความสุข มีความสุข คันว่าไปหาเจ้าหั่น
โอ้ย มื้อนี้คือซมมาเว้าความเก่าความหลังคือแท้
ก็เห็นหมอเจตกับนางหวาน ก็เลยคิดพ้อเจ้าของสมัยแต่กี้ซั้นดอก ข้อยเบิ่งออกเด้ ว่านายเจตนี่มักลูกสาวเฮา
เออ บ่ว่าแต่นายเจตล่ะ ลูกสาวเจ้าก็ทรงสิมักเขาคือกัน
เออ อย่าฟ้าวเว้าดังไป เดี๋ยวค่าดองสิลด <laughs>
แล้วเรื่องนายสิงห์ลูกชายกำนันเดชเด้ซั้น
เอ้า สิเป็นหยัง ประสาผู้ใหญ่เว้าหยอกเว้าหัวกันซื่อๆ ดอก
เบิ่งทรงนายสิงห์แล้วนี่คือสิมักนางหวานแฮงอยู่เด้
โอ้ย มักส่ำใดก็ซ่าง คันลูกสาวข้อยบ่มัก ข้อยก็บ่ไปบังคับใจลูกดอก คันลูกสาวข้อยมัก ต่อให้เป็นไทบ้านบ่มีอิหยัง ข้อยก็สิบ่ไปขัดขวางเขา เงินทองหั่นมันหากันได้ แต่คนที่สิอยู่นำกันแล้วมีความสุขหั่น มันหาบ่ได้ง่ายๆ เด้
เจ้าคือเว้าดีแท้ล่ะเฒ่านี้ ไปเว้าค่าดองนำพ่อเสี่ยวโลดเป็นหยังล่ะหือ
บ้า ให้ลาวตั๋วมาเว้า
ไป เข้าไปนอน เดี๋ยวเขาก็มาดอก
อ้ายคำปันลาวละเว้านัวหัวม่วนดีเนาะ เว้าหยังขึ้นมาละได้หัวโลด จั่งแม่นลาวเว้าดีคัก เออ เฮาบ่ถ่าอ้ายไม้กับอ้ายกล้าก่อนบ่ เมือก่อนเพิ่นสิบ่ว่าติ อ้ายเจต อ้ายเจต
หืม
เจ้าเป็นอิหยังเดี๋ยวนี้คือบ่ปาก
บ่ได้เป็นหยังเด้ล่ะ
บ่ได้เป็นหยังล่ะคือมิดซีรีอยู่แท้ เว้านำก็บ่ปาก จักเพิ่นเครียดอิหยัง
บ่ได้เครียด หวาน
หืม
ฟ้าวเมืออยู่บ่
เป็นหยัง
อ้ายพาไปเบิ่งอันหนึ่ง ไปบ่
บ่
เอ้า บ่ไว้ใจอ้ายติ
แม่น
นั่นแหล้ว เอ้า บ่ไปก็บ่ไปซั้น
ไป ฟ้าวย่าง มื้ออื่นข้อยสิได้ไปแต่เช้าเด้ กว่าสิฮอดนาโนนก็สิบ่ายๆ ค่ำๆ พู้นล่ะ อ้ายเจต อ้ายเจต เจ้าคือย่างช้าแท้เดี๋ยวนี้
เฮือนอ้ายหั่นมันบ่ไปไสดอก แต่ว่าคนนี่แหล้วสิไปจากอ้าย
ผู้ใดเดี๋ยวนี้ สาววาดบ่
นั่น เกี่ยวหยังกับสาววาด
ก็ว่าหนีอ้ายไปเนาะ
บ่แม่นสาววาด สาวหวานนี่ล่ะ
ข้อยสิหนีเจ้าไปไส ข้อยก็แค่เมือบ้านข้อยแหม หรือเจ้าสิไปนำข้อยบ่ล่ะ
ใจอ้ายหั้นไปนำโตอยู่แล้วล่ะ หวาน
เอ้า เจ้าจับมือข้อยเฮ็ดหยังอ้ายเจต
บ่ให้จับมือสิให้จับบ่อนใดซั้น
อ้าว
อ้ายหยอก คันบ่จับตอนนี้บ่ฮู้ว่าตอนใดสิมีโอกาสอีก ไปย่าง อย่าย่างไวหลายแหมล่ะ ย่างช้าๆแหน่
อันนี้ก็ช้าโพด
เอ้า บ่ คันซั้นไวกว่านี้อีกจักหน่อยซั้น ไป
ก็ยังช้าคือเก่า
คันซั้นก็บ่ต้องไปไสดอก ยืนอยู่นี่ล่ะ ดีบ่
บ่ล่ะเนาะ ย่างช้าๆก็ได้
หั้นเด้ซั้น ไป มา
อ้ายเจต ฮอดเรือนแล้ว ปล่อยมือเถอะแหม
บ่ปล่อยได้บ่
บ่ปล่อยข้อยสิขึ้นไปนอนจั่งใดล่ะ
รังเกียจอ้ายบ่
บ่แม่นจั่งซั้น ข้อยย้านอีพ่อกับอีแม่มาเห็นซั้นดอก เลาสิร้ายข้อย
หวาน สัญญากับอ้ายได้บ่
สัญญาอิหยัง
สัญญาว่าโตสิบ่มักไผนอกจากอ้าย
ข้อยบอกตอนใดว่าข้อยมักเจ้า
เอ้า บ่ฮู้โตบ่ มันเขียนอยู่เทิงหน้าผากหั้นโตบักใหญ่เลย มักอ้ายเจตว่าซั้น
ฮึ บ่แม่นดอก
อีหลี ไปแยงแว่นเบิ่งเด้อคันบ่เชื่อ
บ่มีดอก
เอ้า หน้าแดงว่าแม่นดาดลิงบัดนี้
เว้าแต่ขี้เดียดให้ ดากลิงวะนี่แหม
เอ้า ก็อีหลีเนาะ
หือ
สัญญากับอ้ายมาก่อน เร็ว
อิหยัง
คันซั้นอ้ายก็สิจับมือโตไว้จั่งซี้ล่ะ
เออ ก็ได้ก็ได้ ข้อยสัญญา เจ้ายิ้มอิหยังเดี๋ยวนี้
ยิ้มตั่ว ก็แสดงว่าโตยอมรับแล้วว่าโตมักอ้าย
เฮ้ย
ไป เดิกล่ะ ขึ้นไปนอนได้แล้ว มื้ออื่นคันตื่นสายอ้ายบ่ปลุกเด้อ ปล่อยให้นอนอยู่นี่ล่ะบ่ต้องเมือดอก
โอ๊ยเนาะ คันซั้นข้อยไปนอนก่อนเด้อ
เจด อีพ่อบอกให้ขึ้นไปหา
เออ สิไปเดี๋ยวนี้ละ อีพ่อ
มาน่ะบ่
เจ้าเอิ้นหาข้อยบ่
เออ เป็นจั่งใดล่ะ พาน้องไปลงวัดหั่น
ก็บ่เป็นจั่งใดดอก ไปละก็มา บ่ได้แวะไส
ดีแล้ว ให้พ่อถามแหน่ลูกเอ้ย
ถามหยังอีพ่อ
โตมักนางหวานอีหลีอยู่บ่ลูก บ่ว่าต่อจากนี้สิมีเรื่องอิหยังเกิดขึ้นก็ซ่าง โตก็ยังสิคิดคือเก่าบ่
มัก อีพ่อ
ให้มั่นคงจั่งซี้ต่อไปเด้อลูก บ่ว่าสิมีอิหยังเกิดขึ้นก็ซ่าง
อีพ่อ เจ้าหมายความว่าจั่งใด เจ้าเห็นอิหยัง
คนเฮาก็มีกรรมของไผของมัน ลูกเอ้ย บ่มีไผหลีกหนีไปได้ดอก อิหยังมันสิเกิดมันก็ต้องเกิดล่ะ เจดเอ้ย เฮ็ดใจดีๆ ไว้ อย่าใจฮ้อน ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป พ่อสิเข้าฌานนั่งสมาธิ มีอิหยังโตก็เบิ่งแยงเอาเด้อลูกเด้อ มื้ออื่นเช้าให้เอาสร้อยลูกประคำนี่ให้นางหวาน แล้วก็บอกน้อง กำชับน้องให้ใส่ตลอดเวลา ห้ามถอดเด็ดขาด
ข้อยฮู้แล้ว
ไป ไปนอนซะ โตก็ได้ เฮาซอยได้ส่ำนี้เด้อเสี่ยวเอ้ย แล้วแต่บุญแต่กรรมของไผของมันละบาดนี้